สวัสดีครับ ผมนายวรงกฎโพธิจักรตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง ขออนุญาตแนะนำศูนย์รวมข้อมูลขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง สำหรับจุดที่ 1 คือพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสำหรับภายในห้องรวบรวมข้อมูล การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง ได้มีการจัดทำข้อมูลตามเกณฑ์ประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบ่งออก 3 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านบุคลากร ด้านที่ 1.1 ผู้บริหารสถานศึกษาประกอบด้วยข้อมูลพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอนางรอง รูปแบบการขับเคลื่อนด้านสถานศึกษาบูรณาการของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โมเดล NRTDI โมเดล มีกำหนดนโยบาย มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการ มีกิจกรรม หนังสือเข้ารับการพัฒนาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนวิชาชีพ PLC 1.2 ด้านครู ครูส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง มีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ PLC และเป็นครูแกนนำเป็นวิทยากรให้กับภาคีเครือข่าย 1.3 ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เรียนมีใบงาน มีการรายงานโครงการ ผู้เรียนมีการขยายผลต่อการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดนิทรรศการ เป็นวิทยากร 1.4 คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง มีการนำผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาไปขยายผลสู่ภายนอก ให้คณะกรรมการมีหนังสือเชิญเป็นวิทยากร มีหนังสือเชิญประชุม ภาพถ่ายคณะกรรมการ มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาและก็สกลระดับตำบล ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2.1 อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้ร่มรื่น มีเอกสาร มีการตั้งคณะกรรมการทำหน้าที่รับผิดชอบ มีการจัดทำโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ มีแผนผัง กิจกรรมการเรียนรู้ มีศูนย์รวมข้อมูลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2.2 ฐานการเรียนรู้ ฐานที่ 1 ฐานการคัดแยกขยะ ฐานที่ 2 ฐานการทำปุ๋ยหมัก ฐานที่ 3 ฐานการเลี้ยงปลาดุก ฐานที่ 4 ฐานการปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกพริกขี้หนู และฐานที่ 5 กิจกรรมการทอผ้าอรพิมทับทิมโกเมน ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก 3.1 มีความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง สร้างเครือข่ายการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่น มีบันทึกข้อตกลง MOU การศึกษาดูงาน มีคำสั่ง หนังสือขอบคุณ ภาคีเครือข่าย เกียรติบัตร โล่รางวัล 3.2 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดหรือหน่วยงานภายนอก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากภาคีเครือข่าย เช่น สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอนางรอง มีบันทึกข้อตกลง MOU หนังสือประสานงาน ภาคีเครือข่าย หนังสือขอบคุณ หนังสือขอความอนุเคราะห์เป็นวิทยากร หนังสือการใช้สถานที่ และที่สำคัญได้รับเกียรติบัตรโล่รางวัลต่างๆ จากภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง ผลงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู นักศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง ในแต่ละจุดจะแสดงแผนผังการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งประกอบด้วย 5 ฐานการเรียนรู้ และข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การวิเคราะห์สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ นอกจากเอกสารที่จัดขึ้นในห้องศูนย์รวมข้อมูลในบริเวณจุดนี้แล้ว ยังมีการจัดนำเสนอข้อมูล สารสนเทศ องค์ประกอบความรู้ต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาสืบค้นความรู้เพิ่มเติมได้อีกครับ นี่ก็คือทั้งหมดของห้องศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนางรอง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีครับ